สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ
ครับวันนี้นะครับเราจะพาไปชมนะครับที่ดินถูกหนึ่งแปลงนะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ใกล้ตัวอำเภอโนนไทยเลย
ค่ะ
บอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ตัว อำเภอโนนไทยเลยครับตรง
ค่ะ
เขาเรียกว่าตรงข้ามกับ
สระนาว่าใช่ไหมคะ
สระ สระนาว่าใช่ครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับ
โอเค ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะแบมกับพี่นัทนะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามชมช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ ไปชมที่ดินเงินผ่อนนะคะ แปลงนี้ต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะว่าเป็นแปลงพิเศษเพราะว่าหลุดจองค่ะ
หลุดจองแปลงหนึ่งเลยใช่ไหมครับน้องแมม
ใช่ค่ะหลุดจองนะคะหนึ่งแปลง เนื้อที่ สามร้อยสิบห้าจุดหกศูนย์ ตารางวานะคะ สามงาน สิบห้าจุดหกศูนย์ ตารางวา จริงๆแปลงนี้เขาขายเงินสดก็ได้นะคะพี่นัทเพราะว่าโฉนดรังวัดมาเรียบร้อยแล้ว คือพร้อมโอนได้เลยนะคะ
อืม นี้พร้อมโอนเลยนะครับผม
ใช่แต่ว่าเจ้าของใจดีค่ะ ก็คือถ้าลูกค้ายังไม่พร้อมที่จะจ่ายเงินก้อนนะคะ อยากจะเก็บเงินก้อนไว้ก่อน ก็มาผ่อนกับเจ้าของที่ดินได้โดยตรงเลย โดยผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้น
คุ้มมากๆเลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับที่หลุดจองมานะครับ ติดถนนลาดยางนะครับท่านผู้ชมครับก็คือ
ใช่
ติดถนนลาดยางเนี่ยใกล้ใกล้กับตัวอำเภอโนนไทยเลยแล้วก็ใกล้กับถนนสุรนารายณ์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เราห่างจากแยกโนนไทยนะคะคุณผู้ชมประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้แหม่มกับพี่นัทนะคะกำลังเดินทางอยู่บนถนนสุรนารายณ์หมายเลข สองศูนย์ห้า มุ่งหน้าไปอำเภอพระทองคำนะคะ มุ่งหน้าไปจังหวัดชัยภูมินะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ก่อน ถึงอำเภอพระทองคำนะครับอยู่ช่วงแยกโคกโคกบ้านโคกสวายนี่เองนะครับแม่
ใช่ ใกล้ๆนะคะพี่นัทอยู่ใกล้ๆกับบ้านโคกสวายนะคะ
ใช่
แปลงนี้นะคะที่ดินพิกัดจะอยู่ที่บ้านทองหลางตำบลพังเทียมอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ใช่ครับผมก็ทำเลดีนะครับใกล้ตลาดนะครับผมดินดีด้วยนะครับติดถนนลาดยางเลยนะครับผม
ใช่ข้อข้อที่เด่นที่สุดเลยนะคะพี่นัทสำหรับที่ดินเงินผ่อนแปลงนี้คือติดถนนลาดยางนะคะ เป็นถนนสาธารณะนะคะ เดี๋ยววันนี้แหม่มกับพี่นัทนะคะจาก NW Real Estate เจ็ดแปด ขายที่ดินและสังหาทุกชนิด จะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้กับชุมชนมากน้อยแค่ไหนนะคะ คุณผู้ชมรอติดตามรับชมพร้อมๆกันเลย ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ณ ตอนนี้ที่ดินเงินผ่อนที่แบบขายอยู่เนี่ยมีแปลงเดียวเท่านั้นก็คือแปลงนี้เป็นแปลง เอ สอง เนื้อที่ สามหนึ่งห้าจุดหก ตารางวา หรือ สาม งาน สิบห้าจุดหก ตารางวานะคะ เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จ ติดถนนลาดยาง โฉนดพร้อมโอนได้แล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมจ่ายเงินสดนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะนัดโอนกรรมสิทธิ์ได้ ราคาแปลงนี้นะคะ ไม่แพงเลยนะคะคุณผู้ชมผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาท ห้าสิบสี่ งวดนะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมบวกดูนะคะ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาท ห้าสิบสี่ งวด งวดสุดท้ายนะคะชำระ สองพันสี่สิบ บาท แต่ก่อนที่เราจะเป็นลูกค้าที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจะต้องทำสัญญาก่อนนะคะ เป็นสัญญาที่ดินเงินผ่อนนะคะชำระเงินทำสัญญา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เท่านั้นเอง แล้วก็เข้าไปใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินได้ทันทีเลยค่ะ
ใช่ครับผมก็เหมาะกับการปลูกนะครับบ้านนะครับสวนเกษตรนะครับปลูกพืชผักผลไม้นะครับผมแล้วก็ทำเลดีนะครับอากาศดีๆด้วยนะครับน้องแหม่มครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่นัทข้อดีนะคะของที่ดินเงินผ่อนที่เราได้ดูแลการขายเยอะมากๆเลยนะคะ ข้อดีคือลูกค้าจ่ายเงินน้อยนะคะ เราจ่ายเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทในการทำสัญญา ลูกค้าสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินได้เลย ไม่ว่าจะเป็นปลูกบ้านอยู่อาศัยนะคะ ทำสวนทำการเกษตรปลูกต้นไม้ขุดบ่อเลี้ยงปลานะคะทำให้ที่ดินแปลงนี้มีมูลค่านะคะขึ้นมาเหมือนเป็นการที่เราเช่าซื้อนะคะคุณผู้ชมแต่เราเช่าซื้อเนี่ยเรามีโอกาสเป็นของตัวเอง แต่ถ้าเราเช่าเฉยๆเนี่ยเราก็จ่ายเงินไปอย่างเดียวไม่ได้กลับมาเป็นของตัวเองนะคะ แปลงนี้เปรียบเสมือนการเช่าซื้อค่ะ แต่เงื่อนไขที่ดินเงินผ่อนเนี่ยเขาจะไม่ได้เช็คเครดิตบูโรไม่ได้เช็คไม่ได้ดูอายุของผู้ซื้อเลยนะคะ ไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ ไม่ได้ดูรายได้ไม่ดูไม่ได้ดูอาชีพไม่ได้ดูเงินเดือน ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมนะคะ หรือว่าลูกค้าต้องประเมินตัวเองนะคะว่าเราสามารถผ่อนชำระได้ไหม ถ้าเราผ่อนไม่ได้นะคะ เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ เพราะว่าเขาจะมีระยะเวลาให้ค้างชำระได้ ไม่เกินหกสิบวัน แต่ถ้าเกินหกสิบวันเนี่ย เงินที่เราชำระมาแล้วนะคะคุณผู้ชมก็จะไม่ได้กลับคืนนะคะ ถือว่าเป็นการเหมือนเช่าซื้อแบบนั้นเลยนะคะ คล้ายๆกับการซื้อรถใช่ไหมคะพี่นัทอย่างเราซื้อรถเนี่ยเราอาจจะดาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่โปรโมชั่นแล้วก็เอารถมาใช้ก่อน
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราค้างส่งค่างวด เราไม่ได้จ่ายงวดตามกำหนดระยะเวลาเขาก็มายึดเราไปอ่าประมาณนั้น แต่ว่าแปลงนี้ก็คือถ้าเราขาดส่งก็คือยกเลิกสัญญาโดยอ่าโดยทันทีนะคะ แต่จริงๆแล้วเจ้าของใจดีอยู่แล้วนะคะ เราสามารถพูดคุยกันได้นะคะ เราก็มีการแบบยืดหยุ่นกันอยู่แล้วนะคะ ตามความจำเป็นค่ะ อันนี้ไม่ได้แบบตึงอะไรขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชม แต่ก็จะต้องมีเงื่อนไขระบุในสัญญาเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับตอนนี้เราเข้าสู่ชุมชนครับบ้านโคกพรมแล้วนะครับน้องแหม่ม
ค่ะ
ข้างหน้าเราเนี่ยที่เห็นอยู่คือแยกไฟแดงบ้านโคกสวายนะครับผมเดี๋ยวเราวิ่งตรงไปถึงไฟแดงบ้านโคกสวายเลยนะครับแล้วก็เตรียมเลี้ยวซ้ายนะครับผม
ค่ะอู้ใกล้แล้ว ค่ะ ค่ะ
เข้าไปถ้าท่านผู้ชมนะครับเคยผ่านมาทางนี้ ก็เป็น ถนนที่มุ่งหน้าเข้าสู่เขื่อนลำเชียงไกรนั่นเองนะครับ
อ่าเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะพี่นัทแต่ว่าใหญ่มากนะเหมือนเขื่อนเลย
ใช่ครับ
เป็นอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนะคะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ตอนนี้แบบกับพี่นัทนะคะจากขายที่ดินและสังหาทุกชนิดกำลังพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินเงินผ่อนนะคะ เนื้อที่ สามร้อยสิบห้าจุดหกศูนย์ ตารางวา เราเข้าสู่บ้านโคกสวายตำบลสายออำเภอโนนไทยนครราชสีมาแล้วนะคะ แต่ที่ดินแปลงที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะ จะอยู่ที่บ้านทองหลางตำบลพังเทียมอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาพี่นะคะ ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมเมื่อกี้ด้านซ้ายมือโอ้โหเห็นบ้านหลังใหญ่เบ้อเริ่มเลย ติดถนนสุรนารายณ์นะคะ ขาไปโคกสวายนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นตลาดแม่อุดมนะคะ เรามีอาคารพาณิชย์ขายอยู่สองคูหา เนื้อที่ สิบหก ตารางวานะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ที่ดินเงินผ่อนนะคะตำบลสายอเนี่ยบ้านสาตองเราปิดโครงการขายไปหมดแล้วแปดแปลงนะคะแล้วก็ที่ดินเงินผ่อนพระทองคำนะคะ ที่ตำบลสามพาก็ปิดการขายไปแล้วเช่นเดียวกันแปดแปลงนะคะ ตอนนี้มีให้คุณผู้ชมได้เลือกเป็นเจ้าของแปลงเดียวเท่านั้นที่หลุดจองนะคะ ก็คือเนื้อที่ สามร้อยสิบห้าจุดหกศูนย์ ตารางวา บ้านทองหลางตำบลพังเทียมอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
นี่ครับพอถึงแยกบ้านโคกสวายนะครับก็เลี้ยวซ้ายนะครับ
ค่ะ เลี้ยวซ้ายไปเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราสตาร์ทมาจากแยกโนนไทยนะคะ จากแยกโนนไทยไปถึงแปลงที่ดินเงินผ่อนประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะคะคุณผู้ชม เราเลี้ยวซ้ายมาทางบ้านโคกสวายแล้วตำบลสายออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ด้านขวามือจะเป็นวัดบ้านโคกสวาย แล้วก็ซ้ายมือเป็นโรงเรียน ชุมชนบ้านโคกสวายนะคะ นี่ค่ะเราผ่านวัดอยู่ด้านขวามือ แล้วก็ก่อนมาถึงวัดเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นโรงเรียนชุมชนบ้านโคกสวายนะคะ ที่ติดกับไฟแดงตรงแยกโคกสวายเลยนะคะ
ครับผม
ตรงต่อไปนะคะคุณผู้ชม ขณะนี้จะเป็นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีโดยประมาณนะคะบ่ายสามกว่าๆแล้วนะคะ แดดกำลังดีนะคะ โคราชช่วงนี้อากาศเย็นสบายมากๆเลยลมแรงนะคะ เหมือนเราไม่ได้ต้องไปดูอ่าเหมือนเราไม่ต้องไปเที่ยวภูเขาอะค่ะพี่นะแต่เราก็ได้สัมผัสลมหนาว
ได้ครับ
นะคะ อุ๊ยซ้ายมือเขาปลูกต้นไผ่นะคะคุณผู้ชมเป็นแนวยาวเลยนะคะ ถนนเส้นนี้เราสามารถไปอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรได้นะคะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมนะคะกำลังติดตามรับชมช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ตอนนี้แบบมีที่ดินเงินผ่อนนำเสนอคุณผู้ชมนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะหนึ่งแปลงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแปลงอื่นๆเราขายไปหมดแล้วนะคะ เราปิดการขายไปหมดแล้ว แปลงนี้นะคะ เหลือแค่แปลงเดียวเพราะว่าเป็นแปลงที่หลุดจองนะคะ
ใช่ครับแปลงนี้สวยมากนะครับท่านผู้ชมครับติดถนนลาดยางนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
อยู่ใกล้ชุมชนบ้านโคกสวายนะครับผม
ค่ะ
การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับก็ตีไปนะครับถึงแยกโคกสวายจากแยกโคกสวายถึงแปลงที่ดินนะครับก็ประมาณนะครับบวกลบนะครับสี่กมเท่านั้นเองนะครับผม
อ๋อจากแยกโคกสวาย จากตลาดโคกสวายใช่ไหมคะพี่นัทจากตลาดโคกสวายจากวิทตรงนี้เขามีวิทโก้ใช่ไหมคะพี่นัทคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
มีมีวิทโก้มีโลตัสนะคะ ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมก็ห่างจากแปลงที่ดินแปลงนี้เพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้นก็คือเป็นแหล่งธุรกิจย่านการค้าเลยก็ว่าได้
ใช่ครับก็หากท่านผู้ชมนะครับกลัวว่าหาของทานยากนะครับมาแปลงนี้ออกมาก็เจอเซเว่นนะครับเจอวิสโก้นะครับหรือ
ค่ะ ใช่แล้ว อ่า
ศูนย์การค้าต่างๆนะครับอยู่ตรง่นี้นะครับผมก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็ตลอดแนวเนี่ยก็เป็นชุมชนนะครับไม่เปลี่ยวเลย
ใช พี่ ใช่ค่ะพี่นะคะ ค่ะ ค่ะ ขออภัยนะคะพี่นัทเมื่อสักครู่นี้พอดีเราผ่าน ชื่อป้ายหมู่บ้านแล้วบ้านทองหลางตอนนี้เราเข้าสู่บ้านทองหลางแล้วนะคะคุณผู้ชม ก็เลยมาสี่กิโลเมตรก็ถึงบ้านทองหลางไม่ถึงไม่ถึงสี่กิโลนะคะคุณผู้ชมประมาณสามโลสามโลเนี่ยถึงบ้านบ้านทองหลางแล้วตำบลพังเทียมอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะคะด้านซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้เขาก็จะเป็นร้านขาย สินสินค้าเบ็ดเตล็ดนะคะเมื่อสักครู่ที่เราผ่านมา มีร้านค้าเยอะแยะมากมายนะคะคุณผู้ชม มีบ้านสไตล์มินิมอลนะคะน่ารักน่ารักเมื่อสักครู่นี้ซ้ายมือค่ะ
นี่นะครับวิวธรรมชาตินะครับของ เส้นทางนะครับไป ชมที่ดินแปลงนี้นะครับก็โล่งๆนะครับสดชื่นเลยนะครับเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนของชลประทานนะครับที่มุ่งหน้าเข้าสู่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม เป็นถนนสายหลักนะคะที่เราจะมุ่งหน้าไปอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรได้นะคะเราก็จะเห็นวิวต้นตาลนะคะวิวทุ่งนา วิวสระน้ำนะคะตอนนี้เราจะเห็นแบบบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากๆแต่เราเดินทางบนถนนสายหลักนะคะที่สามารถไปอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรได้นะคะก็คือถนนที่มาจาก เชื่อมต่อจากถนนสุรนารายณ์ถนนเส้นนี้ก็คือเป็นถนนมาจาก ตรงบ้านโคกสวายเลยค่ะแต่ตอนนี้เราเข้าสู่บ้านทองหลางแล้ว
ครับ ใช่ครับพอถึงจุดนี้ก็ชะลอความเร็วสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเลี้ยวหนักซ้ายนะครับเข้าสู่
ค่ะ
ชุมชนบ้านทองหลางนะครับผม
ค่ะโอ้
ตรงนี้นะครับ
พี่นะเส้นนี้เราเคยมาแล้วเราขายเราขายไปแล้วด้วย
ใช่ครับ มีบ้านโคกน้อยนะครับเราก็มีอ่ยู่นะครับผม
ใช ใช่ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ยตรงนี้คือซอยนี้เคยขายไปแล้วนะคะขายบ้านโคกน้อยไปแล้ว
ใช่ครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับติดถนนตรงนี้เลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่เหรออุ้ยดีจังเลยคุณผู้ชมค่ะต้องแจ้งก่อนนะคะว่าถ้าเส้นนี้คือเป็นเส้นที่ไปบ้านเกิดของพี่เสกโลโซค่ะแล้วแบบก็เคยผ่านบ้านพี่เสกโลโซแล้วด้วยนะคะ
<laughs>
ของบ้านพี่เสกเนี่ยในข้อมูลของเอ่อ Google เนี่ยเราเช็คได้นะคะก็คือพี่เขาจะอยู่ที่บ้านโคกหนองไผ่จะอยู่เส้นนี้เลยเลยไปอีกหน่อยนึงนะคะพี่นัท
ใช่ครับผม
โอ้โหก็คือติดเส้นนี้เลยเหรอคะสุดยอด
ใช่ครับอีกสองร้อยเมตรถึงแล้วนะครับน้องแหม่มเนี่ยครับผมที่ดินจะอยู่ทางขวามือนะครับผม
ค่ะ อยู่ขวามือตอนนี้เป็นหน้าแล้งนะคะคุณผู้ชมค่ะก็อาจจะไม่ได้เขียวขจีนะคะต้นหญ้าก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ
ในน้องแหม่มถึงแล้วนะคะด้านหน้านะคือตรงนี้เลยนะครับน้องแหม่ม
อ๋อแปลงนี้สวยมากพี่นัทสวยมากเลย
นะครับเนี่ยครับทางด้านขวามือเนี่ยนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับคือแปลงนี้เลยนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเราลงไปชมภายในแปลงที่ดินด้วยกันเลยนะคร
สวยัมากค่ะต้องซื้อเลยนะคะเนี่ยพี่นัท
บ